Met Interview. Met Interview.
Met 107 FM. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met 107 FM. Met Interview. Met Interview.
Met 107 FM. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met 107 FM. Met Interview. Met Interview.
Met 107 FM. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met 107 FM. Met Interview. Met Interview.
Met 107 FM. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met 107 FM. Met Interview. Met Interview.
Met107 FM. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met 107 FM. Met Interview. Met Interview.
Hello Mister กลับมาอยู่กับผมนะครับดีเจแบงค์สำหรับ Met All Generation นั่นเองนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ตามสัญญาครับผมเรามีศิลปินหญิงสุดสวยมาอยู่ในสตูดิโอกับเราแล้ว และพร้อมจะมอบเสียงเพลงเพราะๆนะครับแล้วก็ทำให้ Mister แล้วก็ผู้ฟังทุกๆคนเนี่ยรู้จักกับเธอมากขึ้นนะครับ ยินดีต้อนรับเลยนะครับ น้อง Arabelle นั่นเอง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะดีเจแบงค์ค่ะ สวัสดีค่ะพี่แบงค์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
MET 107
อ่า
สวัสดีค่ะ
น้องน้องน้อง Arabelle หรือว่าเบลมะจริงๆคือชื่อเบล
ชื่อเล่นชื่อเบลเฉยๆค่ะใช่
ชื่อเบลนะน้องเบลขยับเข้ามาเข้าใกล้ไมค์นิดนึงลูก
อ๋อโทษทีค่ะ พูดเบานิดนึงอ่ะเอาไว้นั่งนี้
ได้ยินนะโอเคชัดเจนนะครับ ก็ตอนนี้เราไลฟ์อยู่ด้วยนะครับผมที่ Facebook แล้วก็ YouTube Met 107 แล้วก็เรา on air ที่ Radio ของเราด้วยนะ ก่อนอื่นเลยนะครับ น้อง Arabelle ต้องบอกว่า โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นศิลปินใหม่เนาะ
ใช่ค่ะก็
ใหม่ไหมใหม่ไหม
นิดนึงค่ะ เพลงที่สี่เพลงที่สี่
เพลงที่สี่ไม่ใหม่แล้วนะลูก
ก็นิดนึงไม่แล้วนะคะ โอเค
<laughs> เออแต่อาจจะยังใหม่สำหรับหลาย
ยัง
ๆ คนเพราะฉันอยากจะให้แนะนำตัวอีกสักครั้งหนึ่งว่าเป็นใครอะไรยังไงนิดนึงครับ
<laughs> อ่าใช่ใช่ ได้ค่ะก็ชื่อ Arabelle นะคะตอนนี้ก็ทำเพลงซิงเกิลมา4ซิงเกิลแล้วค่ะล่าสุดเพลงล่าสุดชื่อว่า Promises นะคะอยากให้ลองไปติดตามฟังกันดูนะเป็นเพลงสากลนะคะเพลงเศร้าๆ mood แบบว่าซึมๆหน่อยเพลงนี้
อืม โอเค เปิดมาก็ซึมเลย
ซึมเลย
<laughs> อย่างนี้ดีกว่าคือ Arabelle คือตอนนี้ถามได้ไหมอายุเท่าไหร่เอ่ย
<laughs> ตอนนี้27แล้วค่ะ
27 จริงๆคือเรามีความฝันอยากเป็นศิลปินมานานหรือยัง
ใช่ จริงๆไม่นาน <laughs> เพราะว่าเหมือนแต่ก่อนเราจริงๆเราร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กแล้วแต่ว่า
เอาเอา ครับ
เหมือนเราไม่เคยแบบว่าเห็นภาพตัวเองเป็นศิลปินขนาดนั้นเหมือนเราก็แค่รู้ว่าเราชอบร้องแต่ว่าเราก็ยัง
อ่า อืม
คือเราชอบร้องเราติดตามศิลปินแบบว่ามีคนที่เราชอบเยอะแต่เราก็เหมือนไม่ได้เห็นภาพตัวเองเป็นขนาดนั้น
อ่า อ่า
ก็เลยเหมือนอาจจะแบบไม่กล้าแบบว่าคิดว่าเฮ้ยฉันแบบอยากจะเป็นศิลปินได้อะไรอย่างเงี้ยใช่
วันหนึ่งฉันจะกลายมาเป็นศิลปิน แล้ว จุดที่มันทำให้เราเปลี่ยนตัวเองกลายมาเป็นศิลปินนี่เพราะอะไรอ่ะ
ตอนที่มาอยู่ค่าย
อ่า
<laughs> ใช่
<laughs> คือยังไงคือค่าย Scout Discover เราเจอหรือว่าเราแบบon แบบเขาเรียกอะไร cover ในแพลตฟอร์มต่างๆเราค่ายไปเจอหรือเราไปยื่นใบสมัครกับค่ายหรือยังไง
อ่า อ่า ค่ะ ใช่จริงๆคือเบลจริงๆตอนแรกเบลร้อง YouTube อยู่ช่วงหนึ่งก็คือแบบว่าเขาก็มีเหมือนแบบว่าพี่พี่คนหนึ่งพี่เอิร์ธแนะนำไปให้พี่โบกี้ค่ะพี่โบกี้ไลออน
อ่า ครับ อืม อ๋อ
แล้วเขาก็เลยเหมือนแบบว่าเออติดต่อเรามาว่าแบบเออแบบชวนมาอยู่ค่ายตอนนั้นค่ายเพิ่งเปิดใหม่พอดีเราก็แบบ
อ๋อ ครับ
จริงเหรอ
เลยเหรอเป็นแบบมันซีเรียสแล้วเหรออะไรอย่างงี้เออ
เลยเหรอ ใช่ ตอนแรกก็ยังงงเลยคิดว่าแบบว่าเอ้ย scam หรือเปล่า <laughs> แบบเพราะว่าพี่โบตอนนั้นพี่โบทักมาเองเราก็แบบ
<laughs> โบกี้
ใช่
โบกี้ไลออน
ในไอจีใช่ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ แสดงว่าชีโบกี้คือคนที่เจอน้องอย่างนี้เลยไหม
ใช่ ใช่ใช่ค่ะก็เหมือนตอนนั้นมีพี่ยี่กับพี่โบกี้ไลออนเขาทำค่ายด้วยกันเขาก็แบบว่าเหมือนเจอแล้วก็ติดต่อมาใช่แล้วก็แบบ <gasps> ตกใจแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นว่าแบบอืม
เดี๋ยวต้องไปบอกชี อ่า อ่า ครับผม เป็นจุดเริ่มต้น ก็เลยกลายมาเป็นศิลปินหญิงคนแรกของค่าย Call Record นั่นเอง
ใช่ค่ะ
ครับผมแล้วพอได้มาแบบเข้ามาเป็นศิลปินแล้วอยู่ในค่ายแล้วอ่ะเฮ้ยเรารู้สึกยังไงบ้างแบบเฮ้ยเรามีคน support เราแล้วเราเหมือนกับ you have to take it serious แล้วอะตอนเนี้ยเออ
ใช่ คือเหมือนจริงๆก็แอบรู้สึกกดดันอยู่เพราะว่าตอนแรกเลยเรายังไม่เคยแบบว่าทำเพลงที่มันเสร็จเป็นชิ้นเป็นอันอาจจะมีแบบว่านั่งเขียนเล่นทำแบบว่าเป็น
อืม
rough draft อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่เคยแบบว่าทำจนออกมาเป็นผลงานอย่างที่ทุกคนได้ฟังอย่างนี้
อืมครับ อืม
ก็เลยเราก็มีหลายอย่างที่ต้องเรียนรู้เนาะเราก็แบบพอเป็นศิลปินแล้วมันก็จะมีความแบบว่าเอ้ย เราจะต้อง เหมือนทำเพลงออกมาเป็นยังไงดีเหมือนเป็นการแบบว่าหาแบบตัวตนของเราจริงๆอย่างเงี้ยค่ะแบบว่ามีอะไรให้คิดเยอะแต่เราก็ลองทำค่อยๆทำไปในแบบที่เราชอบแล้วก็เป็นตัวเราที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ครับ อืม แล้วที่จริงแล้วคือเพลงสไตล์ไหนที่เป็นแบบที่บอกว่านี่คือเพลงของ Arabelle จริงๆมากที่สุด
จริงๆถ้ามองตัวเองจะชอบร้องเพลงเป็นออก R&B นิดนึงแบบว่าติด
อ่า
ติด R&B นิดนึงแต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องแบบว่า R&B เท่านั้นหรือ R&B จ๋าเราก็รู้สึกว่าเราสามารถ
อืม
explore ได้กับตัวดนตรีหลายๆแบบเพราะว่าจริงๆเราชอบฟังหลายแนวมากอย่างแบบว่า
ครับ อืม
แต่ก่อนแบบว่าเพลงเพลงฟังเพลงร็อกเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็ฟังใช่แต่ว่าใช่
อ๋อเหรอแต่เสียงเรามีความแบบว่า เล็กๆนิดนึงนะลูก
เสียงมันก็อาจจะไม่ได้เหมาะแบบนั้นแต่ว่าเราก็ไม่ได้ว่าปิดว่าเออมันจะต้องเป็นแค่
<laughs> เออ
R&B เท่านั้นก็
อืมแต่ว่าเหมาะเหมาะพี่ว่าแบบฟังทุกๆซิงเกิลที่ปล่อยออกมาเนี่ยคือ
ใช่
R&B ดูเป็นสไตล์เรา
R&B ใช่ค่ะ
ทีนี้ ถ้าพูดถึงว่าโอเคดนตรีเป็นแนวนี้แล้วศิลปินที่เราชอบล่ะมีไหมที่แบบ
ศิลปินที่ชอบ
โตขึ้นมาแล้วฟังเพลงเขาบ่อยหรือว่าอยากจะเป็นแบบคนคนเนี้ย
ถ้าตอนเด็กๆเลยแล้วแบบว่าทำให้เรา เหมือนอยากร้อง R&B ต้องเคชาโคอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋
Oh my god!
ใช่หรือว่าแบบจริงๆจริงๆมันเริ่มมาจากคุณพ่อเขาชอบแบบว่าฟังสากลแล้วก็เปิดให้เราฟังบนรถอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแบบ
อ อืม อืม
Mariah Carey แบบว่าเป็นแบบคลาสสิกแบบว่า
เออ อืม
legend อะไรอย่างนั้นเลยแล้วเราก็แบบชอบร้องตั้งแต่ตอนสมัยยังร้องแบบร้องมั่วๆยังพูดอังกฤษไม่ได้แล้วก็ร้องอังกฤษมั่วๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
เออเออ อ่า อ่า เออเออเออก็แต่ว่าฮัมฮัมดนตรีได้อ่า
ใช่ ก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนซึมซับมาตั้งแต่เด็กเลยชอบเหมือนสไตล์ออก R&B ด้วยแล้วก็เป็นไปทางแบบเพลงสากลมากกว่าใช่ค่ะน่าจะได้จากคุณพ่อ
อืม อืม ก็คือแสดงว่าเคชโคมารายแครีก็เป็นศิลปินที่เราชื่นชอบแล้วก็ฟังมาตั้งแต่
ที่เริ่มมาแต่เด็กเลยแบบว่า
โอ้ยเคชโคนี้ก็หลายเพลงแต่เก่าเหมือนกันนะ
ใช่ใช่เก่าเก่าอ่าใช่ใช่ใช่
แบบ Love อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม สักนิดนึงได้ไหมสักนิดนึงแบบฮัมฮัมนิดนึงทำมันแบบไม่ติดลิขสิทธิ์นิดนึง
ชอบชอบ ไม่ติดเลย
ไม่ติดไม่ติดเอาแค่ฮัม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 
And I used to think that I wasn't wild enough.
เออนี่ไงมาละ
เอ้ ย ชอบ
she serve ละ she serve ละ
เออ
ไม่คือมันเพราะว่าพี่ฟังอ่ะคือน้องมีเสียงที่ทันสมัยแต่ว่ามีสไตล์แบบ old school ซึ่งมันดูเป็น
อืมอืม
perfect combination มากๆกับแนวนี้อ่ะเพราะฉะนั้นแล้วหลายๆคนก็อาจจะได้รู้แล้วว่า
โอ้ยขอบคุณค่ะ
Arabelle เนี่ยจริงๆแล้วคือตัวตนของน้องเป็นยังไงเนาะทีนี้มาพูดถึงเพลงดีกว่าซิงเกิลใหม่เมื่อกี้น้องเปิดตัวมาเรียบร้อยแล้วหนูพี่ขามาเป็นเพลงเศร้า
<laughs> ใช่
<laughs> Promises
Promises ค่ะ
มันคือยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
Promises นะคะก็เนื้อหาจริงๆเลยของเพลงนี้ที่อยากสื่อก็คือเป็นเกี่ยวกับความรักที่มันเลือนลางหายไปเป็นความรู้สึกที่เราค่อยๆแบบหมดรักคนคนหนึ่งแต่ว่าเราอยากจะเล่าในมุมของคนที่หมดรักแล้วก็
อืม อืม ครับ
เป็นมุมที่เรารู้สึกผิดกับคนคนนั้นที่เราไม่สามารถทำตามสัญญาที่เราให้ไว้ได้ตอนที่แบบว่าเหมือนอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้มาเป็นเพลง
อืม อืม
Promises ใช่
อ๋อแสดงว่าจุดจบของความสัมพันธ์ในเพลงนี้ก็คือไม่ได้ไปต่อด้วยกัน
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเราเคยให้คำสัญญากับคนที่เรารักไว้ว่าเราอยากจะอยู่ด้วยกัน
ใช
ไปตล่อดชีวิต
อะไรอย่างงั้นแบบว่า
แต่ท้ายสุดมันไม่สามารถทำได้
ใช่ก็คือเหมือนเราอาจจะสัญญากันตอนรักกันเราก็เหมือนณตอนนั้นเราก็พูดจากใจเราจริงๆก็ไม่ได้คิดว่าแบบเราโกหกหรือไม่จริงใจแต่พอวันหนึ่งเหมือนความรู้สึกมันเปลี่ยน
อืม อืม อืม
แบบว่าเราก็รักษาสัญญานั้นไว้ไม่ได้ก็เลยเป็นเพลงนี้ออกมาใช่เป็นในมุมนั้น
โอ้ตายแล้วเศร้า เศร้าจังเลย
<laughs>
<laughs> Who can relate it?
เออ
I'm one of them
อุ๊ย
<laughs> รู้สึกประสบการณ์ตรงเหมือนกันทีนี้ต้องถามน้องเลยว่าน้องเบลคือเป็นประสบการณ์ตรงของเราหรือเปล่าคือเคยมี moment แบบนี้หรอหรือยังไง
<laughs> อืม จริงๆก็ไม่ได้ตรงร้อยนะคะแบบว่าเวลาเบลเขียนเพลงก็หลายๆครั้งอาจจะไม่ได้แบบว่าเอาแบบว่าประสบการณ์ตรง 100%ของตัวเองมาแต่ว่าเป็นเรื่องอะไรที่เรา
อืม อืม
relate ได้
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนพอตอนเริ่มแต่งเพลงนี้อยากให้เป็นเพลง mood ประมาณเศร้าๆซึมๆแต่ว่าไม่ถึงกับแบบโอ๊ยเศร้าแบบเจ็บแบบ
จ๋าแบบว่าอกหักร้องไห้ฟูมฟายขนาดนั้น
ขนาดนั้น ใช่แต่ว่าอยากให้เป็นความแบบว่าอาจจะหน่วงๆนิดหนึ่งแล้วก็สีแบบเป็นออกแบบน้ำเงินม่วงๆหม่นๆ
อืม ครับ
ก็เลย คิดถึง เรื่องของการหมดรักก็คือเหมือนกันจริงๆเป็นการเลิกกันที่เรามองว่าแบบเลิกรากันด้วยดีไม่ได้แบบว่ามีเรื่องอะไรที่ไม่ได้มีใครผิดแต่ว่ามันเป็นเรื่องของว่าความรู้สึก
อืม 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 อืม
คนที่มันเปลี่ยนไปแล้วมันบางทีก็หาเหตุผลไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม คือจริงๆเผลอๆแล้วเนี่ยคนสองคนยังรักกันอยู่ด้วยซ้ำแต่อาจจะด้วยเหตุผลอะไรหลายอย่างที่อาจจะทำให้โอเคไม่สามารถที่จะไปต่อด้วยกันคนหนึ่งอาจจะยังรักอยู่อีกคนหนึ่งอาจจะหมดรักแล้ว
อืม อืม
หรือคนหนึ่งอาจจะมีเหตุผลอื่นๆที่ทำให้ต้องตัดสินใจเดินออกมาแต่ท้ายสุดแล้วก็คือเราไม่สามารถรักษาสัญญานั้นไว้ได้นั่นเองนะครับผมแต่ว่าความรู้สึกดีๆที่มีให้กันก็อาจจะเป็นความทรงจำดีๆตลอดไปเนาะแต่เราพูดเราอินตามไง
อืม ใช่ค่ะ อืม
เหมือนประสบการณ์ตรงหรือเปล่าไม่แน่ใจ
Relate
<laughs> โปรดิวเซอร์มองแล้วหนึ่ง <laughs> แล้วทีนี้เพลงเนี้ยคือมันต่างจากสองสามซิงเกิลที่ผ่านมาไหม
ก็มีความต่างไปนะคะรู้สึกว่าเพลงนี้จะออก
อืม
R&B มากมากกว่าเพลงก่อนๆใช่เพลงนี้
อ่าแล้วเศร้ากว่าด้วยไหมครับ
เศร้า จริงๆก็จะมีเพลงอีกเพลงหนึ่งที่เป็นเพลงเศร้ามาก่อนหน้านี้ชื่อว่า Lose ค่ะ
อืม ครับ
ก็อันนั้นก็จะเป็นเพลงเศร้าเหมือนกันแต่ว่าโทนมันจะเป็นคนละแบบ ใช่ก็อาจจะเป็น
อืม
เหมือนถ้า Lose ก็คือเป็นความรู้สึกเสียดาย
อ่า
จะเป็นแบบว่าเหมือนเราทำอะไรผิดไปแล้วเรามาเสียดายทีหลังแต่เพลงนี้มันจะเป็น
เสร็จ อืม อืม
ความ
อืมอืม
เหมือนเรารู้สึกผิดกับคนคนนี้ที่เราแบบต้องทำร้ายความรู้สึกเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม ครับโอ้โห เออแต่ว่าก็เป็นความเศร้าคนละแบบแล้วกันเนาะแต่อย่าง Wave ซิงเกิลก่อนหน้านี้ไม่ได้ขนาดนั้นไม่ใช่
ใช่ เว้ยไม่เพลงเศร้า
เออเป็นอีกแบบหนึ่งก็แสดงว่าลองมาหลายแบบเหมือนกันแต่ว่าตอนเนี้ยก็คือมาที่
ใช่ ใช่ค่ะ
Promises ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะให้คำนิยามของเพลง Promises สักหนึ่งคำเนี่ยคิดว่าคำไหนจะเป็นคำที่อธิบายเพลงนี้ได้ดีที่สุดครับ
อืมถ้าคำนิยามหนึ่งคำ
อืม
รู้สึกว่า เป็นคำว่า unpredictable ค่ะแบบว่า
อืม
รู้สึกว่ามันที่เบลเลือก เล่ามุมมองแบบนี้แล้วก็เรื่องว่าการที่ค่อยๆหมดรักอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่สามารถรู้ได้เลยเหมือนบางทีตัวเราอาจจะ
อืม อืม
กลัวว่าเอ้ยเรา เข้าไปในความสัมพันธ์นี้แล้วเราจะเป็นคนเจ็บเราจะโดนเขาแบบว่าทำร้ายแต่จริงๆบางทีอาจจะเป็นเราก็ได้ที่ไปทำร้ายเขาแบบไม่รู้ตัวใช่
อืม เป็นคนทำลายเขาอืม
เพราะว่าเหมือนบางทีเรื่องความรู้สึกมันก็อธิบายไม่ได้ไม่มีเหตุผลไม่ได้มีใครแบบว่า
อืม ไม่สามารถคาดเดาได้เนาะ
ทำอะไรใช่
มันก็เลยเป็นคำว่า unpredictable เป็นคำที่เหมาะมาก
ใช่ใช่
คือน้องพูดมาแล้วขนลุกเลย
<laughs>
นี่สมแล้วไง เพราะว่าเป็นศิลปินจริงๆ แล้วก็เป็นคนที่แต่งเพลงนี้ด้วยจริงๆ ถูกไหมฮะ คืออันนี้คือมี
ใช่ค่ะ
involvement กับเพลงนี้ค่อนข้างเยอะเลยไหมฮะ
ใช่ค่ะก็เป็นคนเริ่มเขียนเนื้อแล้วก็ทำนองขึ้นมาก่อนแล้วก็จะมีเพื่อนมาช่วย
อ๋อ
produce ให้ในเพลงนี้ใช่ค่ะก็จะมีเจไดเป็นโปรดิวเซอร์ทิวเป็น
อ๋อ
co-producer แล้วก็ได้พี่ยี่กับพี่โทนี่มาช่วยด้วยก็จะมี
อ๋อ
part เบสแล้วก็กีตาร์ที่มีลายเท่ๆอย่างนี้เข้ามาใช่ค่ะ
อ่า อา ก็แสดงว่าจุดเริ่มต้นเริ่มจากเราก่อนแล้วเสร็จปุ๊บเราก็ไปมีเพื่อนมาช่วยมาช่วยมาช่วยมีคนที่แบบมีความสามารถในเรื่องของดนตรี
ใช่ค่ะใน part ดนตรี ใช่
มาช่วยทำทำนองจนกลายมาเป็นเพลงนี้นั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็น
ใช่
masterpiece แน่นอนมั่นใจได้
ขอบคุณมากค่ะ
<laughs> แล้วมิวสิกวิดีโอล่ะรู้สึกยังไม่มีนี่ใช่ไหม
อ๋อมีแล้วค่ะเป็นอ๋อใช่ๆมันเพลงสำหรับเพลงนี้ตั้งใจทำมาเป็น
มันเป็น visual เออ
visualizer
เออ
แล้วก็ผสมกับ lyrics video ด้วยเพราะว่าอยากจะให้โฟกัสกับเนื้อหาของเพลงด้วยก็จะมี
อ๋อ อ๋อ
มันจะเป็น motion แบบว่าไปจับมือแล้วก็ค่อยๆปล่อยออกมาจากกันอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ อืม อื
ก็
ม
เหมือนวิธีการถ่ายก็คือเราถ่ายแบบว่า speed up แบบเร็วมากๆแล้วก็เอาฟุตมาแบบว่าค่อยๆ
ครับ อืม
ทำให้มัน slow ตามเพลงซึ่งมันก็จะออกมาเป็นเหมือนแบบเป็นติด
อืม
slow motion นิดนึง
อื ม
เหมือนสื่อถึงการแบบว่าความรักที่ค่อยๆจางไปอะไรอย่างเงี้ยใช่
ค่อยๆจางหายไปเหมือนมือเนี่ยเด็ก Gen Z เด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะมีความคิดแบบไอ้รุ่นเราก็คิดแต่ว่าทำไมหนูไม่ทำเป็น
<chuckles>
MV แบบพระเอกนางเอก
อ๋อ
<laughs> รักกันแล้วก็แบบเนาะ
เออ
หมดความสัมพันธ์แยกกันเก็บรักษาสัญญาไว้ไม่ได้แต่ว่าเด็กรุ่นใหม่ก็จะมีเหมือนกับอะไรที่มันเป็น abstract มากขึ้นคือเป็น
อ่า
message แหละแต่ว่าจริงๆความหมายก็คือเหมือนกันนั่นแหละเพราะว่าท้ายสุดแล้วคนก็เปิดทาง YouTube หรือแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆก็คือเขาก็อยากฟังเพลงเป็นหลักนั่นเองนะครับผมอ่ะทีนี้ก็คือนี่ก็คือที่มาที่ไปของเพลง Promises นั่นเองแล้วก็รู้สึกไงบ้าง
อืมใช่ อืม
feedback เป็นไงบ้างเพลงนี้ปล่อยออกมาแล้ว
ก็ดีค่ะรู้สึกว่าในสตรีมมิงก็ยอดคนฟังก็มาเรื่อยๆก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมากค่ะ
อืม อ่า ครับผมก็เดี๋ยวเราจะเปิดให้บ่อยๆ แล้วก็ให้แฟนเพลงเมสเตอร์ทุกคนได้ฟังแน่นอน
อ๋อขอบคุณมากค่ะ
ทีเนี้ยหลายๆ คนตอนเนี้ยฟังอาจจะฟังที่วิทยุเนาะอาจจะแบบโอ้โหเราคุยแต่เรื่องเพลงแบบดีมากๆเลย อยากจะเชิญชวนทุกคนมาดู YouTube หรือว่า Facebook ที่ไลฟ์ได้ เพราะว่าน้องเบลคือแบบน่ารักมาก
โอ้ขอบคุณค่ะพี่
คือแบบว่าเสียงน่ารักแล้วตัวจริงก็น่ารักด้วย มีแบบว่าสไตล์การแต่งตัวหรือไลฟ์สไตล์เราเป็นคนยังไงอยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงดีกว่าแบบเราเป็นคนชอบแฟชั่นไหมหรือว่าชอบ
อืม อืม
art หรือว่าแบบwho is Arabelle
อืม
อืม
ตอบยากค่ะอันนี้ <laughs> จริงๆทุกวันนี้ก็ยังแบบเอ๊ะอะไร
<laughs> จริงเหรอแต่ผมน้องคือชมพูมาเลยนะจ๊ะเออ
อ๋อ ใช่ นี่จริงๆ เป็นคนแบบว่าชอบแต่งตัวเหมือนกัน แต่ว่าเป็นคนชิลๆ ก็จะแบบบางวันก็แบบเอ้ยขี้เกียจแต่งอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแบบวันชิลๆบ้าง
เออ เออ
แต่ว่าถึงแต่งแล้วเราก็จะเน้นแบบว่าสบายนิดนึง
อืม
แบบว่าชอบ รองเท้าที่มันแบบว่าทะมัดทะแมงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ชอบแบบพวกการแต่งตัว
อืม
accessorize อะไรอย่างงี้เล็กๆน้อยๆ
อืม
แล้วก็
ก็แสดงว่าเป็นคนแนวแบบชิลๆ
ชิลๆใช่
ไม่ได้แต่งแบบประโคมหรือแฟชั่นจ๋าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ขนาดนั้นใช่ใช่ค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่าจินตนาการภาพว่าตัวเองอยู่ในแบบ music festival หรือคอนเสิร์ตใหญ่ๆอย่างเงี้ยเราจะมาแบบจะมีโชว์แบบไหน
อืม
ที่อยากจะให้แฟนๆได้ดู
อืมจริงๆถ้ามองภาพเป็นโชว์ ที่เราอยากให้เป็นเราอยากให้มันรู้สึก intimate กับคนดู
อืม
มากกว่าอยากให้แบบว่าคนดูสนุกไปกับเรา
ครับ
แบบถ้าเพลงที่เรารู้สึกยังไงอยากให้ถ่ายทอด emotion นั้นไปแบบถึงเขาได้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ก็คือไม่ต้องมีแบบว่าอะไรเยอะแยะมากมายอืม
ก็ ไม่ได้มองว่ามันจะต้องแบบหวือหวาหรืออะไรอย่างงี้เท่าไรแต่ว่ารู้สึกว่าอยาก
เออ
communicate ในเรื่องของแบบเพลงแล้วก็ message ไปให้ถึงคนดูให้ได้มากที่สุด
อืม
ใช่ค่ะ
โอเคก็คือมีความเป็นศิลปินเนาะแบบพอคือเมื่อสักครู่เนี่ยเมสเตอร์ผมเพิ่งคุยกับน้องไปว่าผมเพิ่งไปดู
<chuckles>
Gracie Abrams มารู้จักใช่ไหม
รู้จักชอบค่ะ
เออเนี่ยจะบอกว่าก็
<chuckles> ชอบแต่อดไป
you remind me of her เลยนะคือแบบว่าเออสไตล์หรือแบบ
โอ้ขอบคุณ โอ้โฮ
วันนั้นอะที่พี่ดูแล้วพี่รู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่ได้มีแบบ pop ไม่ได้มีอะไรเลยมันมีแค่
อืม
just Crazy sing with the bands and that's it
อืม อืม ใช่
คือมันแบบแล้วมันสามารถเขาสามารถเอาคนดูอยู่ได้ คือบางทีเราจินตนาการว่าคอนเสิร์ตหรือศิลปินจะต้องมีแบบโอ้โหแดนเซอร์อะไรยิ่งใหญ่อลังการอะไรอย่างเงี้ยเออจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นเพราะท้ายสุดคนไปเสพดนตรีจริงๆเนาะทีนี้ศิลปินที่น้องอยากจะร่วมงานด้วยดีกว่าในอนาคตมีไหม
น่า แบบ อืม อืม โอ้ย โห
เออ
มีเยอะเลยค่ะ <laughs> แต่ว่าไม่กล้าบอก
เอาแบบใครก็ได้จะไทยจะอังกฤษจะอะไรยังไงก็ได้
อืม
อืม
โหถ้าศิล
เผื่อรอบหน้าชวนมาพร้อมกันเลย
อุ้ย
<laughs>
ถ้าศิลปินที่อยากร่วมงานด้วยตอนนี้มี โอ้โหมีหลายคนมากเลยแล้วก็แบบถ้าตอนนี้ที่รู้จักในไทยแล้วแบบว่าชอบติดตามเหมือนกันก็มี Flower Far อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แบบว่า
ฟ้าฟ้า
ใช่ Flower Far <laughs> ใช่
ฟาโลฟาที่เขา สไตล์คล้ายน้องมากอ่ะใช่ปะ
โอ้ยเขาจะแบบว่าจริงๆก็อยู่ใน
ใช่
girl group เหมือนกัน Dream Girl ใช่ไหมคะ
ใช่
แต่ว่า
Dream Girl ปะใช่ปะเออ
ใช่แต่ว่าเบลแบบว่าติดตามแบบดูเขาร้องแบบร้องร้านหรืออะไรอย่างงี้ด้วยเหมือนกันรู้สึกว่าแบบ
อ่า
ชอบสไตล์แล้วก็แบบเออเขาร้องดีอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย มี potential นะ
โอ้ย
เออมีความเป็นไปได้นะไม่เพราะว่าคือตอนแรกนุ๊กจะตอบแบบแบบใครไกลๆเลยแต่ว่าอันนี้ดูเป็นลักษณะที่มีสไตล์
โอ้ยไม่แกะ
R&B เหมือนกัน
<laughs> อืม
แล้วก็เป็นศิลปินที่หน้าใหม่มาเหมือนกันคล้ายๆกัน
ชื่นชอบเขาใช่
ใช่แล้วก็อยู่แบบพี่ว่ามีโอกาสมีโอกาสเอออาจจะมีผลงานในอนาคตร่วมกัน
<laughs> ได้ อาจจะมี
ก็ได้แล้วแนวเพลงที่เราอยากทำอะครับในอนาคตนอกจาก R&B Pop มีอีกไหม
อืมจริงๆคิดว่าอยากลองทำเพลงที่ดู upbeat สนุกขึ้น
อืม
เพราะว่าตอนนี้เพลงจริงๆเป็นคนไม่ได้ชอบร้องเพลงเร็วอยู่แล้วจะแบบว่าเพลงกลางๆหรือว่าชอบเพลง
อืม
groovy
อืม
อาจจะเน้นไปทางแบบว่าอยากทำเพลงที่มัน groovy ตอนไป perform แล้วสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะตอนนี้แบบว่าเพลงช้า68เดี๋ยว perform เยอะไปแล้วเราจะง่วงเองอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม คนดูเราง่วงคนดูง่วงค่ะทุกคนจับมือกันง่วง
ใช่เดี๋ยว คนดูง่วงด้วย ใช่ ก็เลยแบบว่าเอ้ยอยากได้เพลงที่โยกโยกได้อะไรอย่างงี้แบบว่า
<laughs> อ่า
เพื่อแบบว่าเราไป perform เราจะได้แบบว่าจอยจอยเองด้วยอะไรอย่างงี้
เออ นี่แนะนำเลยแบบ close to you เมื่อกี้ที่ Gracie Abrams อีกแล้วสไตล์นั้นอะเพราะว่ามันเป็น
Crazy
upbeat แบบกำลังดีสนุกสนุกแบบไม่ต้องแบบหวือหวาเกินใช่โอเคก็เดี๋ยวต้องรอติดตามกันแต่เชื่อว่าตอนนี้มี4เพลงแล้วในอนาคตต้องมีเยอะแยะมากมายแน่นอนผลงานของน้องเนาะทีนี้สุดท้ายจริงๆแล้วครับผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะยังฝากอยากฟังเสียงเพราะๆของน้องอาราเบลแบบสดๆให้เราได้ฟังกันในสตูดิโอ
ใช่ใช่ vibe แน่นอนค่ะ อืม
Met 107 เลยขอสักนิดหนึ่งได้ไหมสำหรับเพลง Promises ครับ
จัดไปค่ะ
ครับผม
That I'm falling, falling out of love with you. Baby, I wish that I could stay, but I don't feel the same way I used to. I'm sorry, won't cut it.
เย้
ประมาณนี้ค่ะ
เป็นคนที่มีน้ำเสียงเป็นเอกลักษณ์มากอะ
ขอบคุณค่ะ
จริงๆจริงๆรู้ป่ะแบบครั้งแรกที่ได้ยินอะอ้าวทีมงานหมดเวลาแล้วแต่จะบอกว่านึกถึงพี่ลีเดียมีความแบบเสียงแบบ nasal นิดนึงแบบขึ้นจมูกนิดนึงเออแต่จะรุ่นใหญ่ไงแต่ว่าสไตล์คล้ายๆกันอยู่ก็
<laughs> โดนไล่แล้วเหรอ อุ้ย ชอบพี่ลิเดียมากเหมือนกัน เออใช่ ฟังมา
ขอให้ผลงานของน้องโดดดังโดดดัง <laughs> โดดโลดแล่นในวงการบันเทิงได้อย่างเด่นเด่นดัง
<laughs> โดดดังก็ได้ <laughs> เดินดัง
<laughs> คำภาษาไทยเริ่มงง แล้วก็ขอให้มีผลงานเพลงมาเรื่อยๆเลย แล้วก็ยังไงถ้ามีโอกาสก็แวะกันมาที่ Met107 ได้ตลอดนะครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ น้องเบลขอบคุณมากคร
ขัอบคุณมากค่ะพี่แบงค์ขอบคุณ met107 นะคะขอบคุณค่ะ
บ ขอบคุณครั บ โอเค สุดท้ายนะครับผมเราก็มีเพลงของน้องมาให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ Promises รับรองว่าซึ้งแล้วก็ประทับใจแน่นอนนะจ๊ะ